โอเคนะครับ วันนี้นะครับขอกันเข้ามาเยอะนะครับ สมาชิกนะครับ ผู้กดติดตามช่องนิสิตขั้นเทพนะครับ ก็ขอกันมาว่ารถยนต์ไทเกอร์นะครับ D4D นะครับฟิวส์นะครับฟิวส์นาฬิกาอยู่ตรงไหนนะครับ เอาเน้นๆเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปดูฟิวส์นาฬิกาของรถยนต์ไทเกอร์ D4D นะครับ
Check car clock fuse Tiger D4D.
นี่นะครับก็จะอยู่ ข้างหน้าเลยนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับคือฟิวส์นาฬิกานะครับ ถ้าเกิดไม่ติดก็ลองมาเช็คดูนะครับ ขาดไม่ขาดนะครับ ถ้าเกิดไม่ขาดก็ไม่ใช่ฟิวส์แล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้นะครับ อันนี้เน้นๆนะครับฟิวส์นาฬิการถยนต์ไทเกอร์ D4D นะครับ กดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ